สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่สิบแปดข้อสิบห้าถึงสิบแปดนะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าช่วยพี่น้องที่ทำผิดต่อเราพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าหากพี่น้องของท่านผู้หนึ่งทำผิดบาปต่อท่านจงไปแจ้งความผิดบาปแก่เขาสองต่อสองเท่านั้นถ้าผู้ใดฟังท่านท่านจะได้พี่น้องคืนมาแต่ถ้าเขาไม่ฟังท่านจงนำคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วยให้เป็นพยานสองสามปากเพื่อทุกคำจะเป็นหลักฐานได้ถ้าเขาไม่ฟังคนเหล่านั้นจงไปแจ้งความต่อคริสตจักรถ้าเขาไม่ฟังคริสตจักรอีกก็ถือว่าเขาเป็นเหมือนคนต่างชาติหรือคนเก็บภาษีเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าสิ่งสารพัดซึ่งท่านกล่าวห้ามในโลกก็จะถูกกล่าวห้ามในสวรรค์สิ่งที่ท่านอนุญาตในโลกก็จะถูกอนุญาตในสวรรค์เหมือนกันในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสอนเรื่องของแกะที่หลงหายและพระองค์ทรงปรารถนาจะช่วยคนที่กลับใจดังนั้นเองพระองค์จึงสอนต่อมาในถึงเรื่องถ้าพี่น้องทำผิดต่อเราล่ะเราจะช่วยเขายังไงนะครับจะตามหาเขายังไงอันแรกก็คือพระคัมภีร์บอกว่าถ้าพี่น้องผิดต่อท่านแจ้งกับความผิดของเขาสองต่อสองอันนี้เป็นหลักการของพระคัมภีร์ที่เราจะสามารถจะใช้ในแนวทางของคริสเตียนเท่านั้นนะครับกับคนอื่นนั้นลำบากนิดหนึ่งในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในแวดวงคริสตจักรมันเป็นวิถีของคริสเตียนที่จะต้องแก้ปัญหาโดยการที่คุยกันสองต่อสองหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับกลุ่มเพราะว่าการเผชิญหน้ากับกลุ่มไม่เคยเกิดประโยชน์นะฮะถ้าทำผิดต้องควรเผชิญหน้ากันสองต่อสองเท่านั้นนะครับหลายคนชอบพวกมากลากไปนะครับอย่างนั้นไม่ถูกต้องครับเราอย่างนั้นจะไม่ได้พี่น้องคืนมาอันที่สองนะครับนอกจากจะสองต่อสองแล้วเพิ่งมีบอกว่าถ้าเขาไม่ฟังสองต่อสองก็ให้ไปเอาพยานสองสามปากมาทำไมพระคัมภีร์จึงให้โอกาสอีกครั้งครับเพราะว่า เวลาที่เราทำผิดเนี่ยนะครับ บางครั้งตอนแรกเราอาจจะไม่ยอมรับผิดแต่เมื่อมีพยานสองสามปากเราก็จะยอมรับแต่เมื่อเราได้รับสิ่งเหล่านั้นมาเราก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับแต่บางคนเมื่อมีพยานสองสามปากกลับแข็งขืนครับต้องไปให้คริสตจักรเป็นคนตัดสินอีกนั้นครั้งหนึ่งเพื่อจะให้คริสตจักรนั้นได้จัดการให้กับเขากลับใจมาหาพระเจ้า เป้าหมายสูงสุดก็คือการช่วยให้คนกลับใจครับนะฮะคนหนึ่งทำผิดก็ต้องช่วยเขากลับใจไม่ใช่คือการกำจัดนะฮะการช่วยคนให้กลับใจไม่ใช่การกำจัดเขาออกไปนะครับวิธีการของพระเจ้าไม่ใช่คือกำจัดเหมือนกับโลกนี้ให้เอาคนที่เราไม่ชอบออกจากกลุ่มของเราไปนั่นไม่ไม่ใช่เป็นหลักการนะครับแต่สำหรับพระเจ้าเราต้องให้คนที่ทำไม่ถูกต้องนั้นได้กลับใจและอยู่ในกลุ่มต่อไปการวินิจฉัยตามหลักพระคัมภีร์และก็การช่วยให้คนกลับใจตามหลักการของพระเจ้ามันจะช่วยให้พี่น้องนั้นเข้มแข็งขึ้นได้ดังนั้นเองในจุดนี้เมื่อพี่น้องทำผิดต่อเรานะครับหลักการของพระเยซูคริสต์เจ้าก็คือหนึ่ง สองต่อสองไปคุยกันส่วนตัวเพื่อพี่น้องจะได้ไม่ต้องไป อับอับอายขายหน้าคนอื่นก่อนนะครับและจะไม่มีการพูดต่อต่อไปแต่ถ้าเขาไม่ฟังสองต่อสองก็พยายามพยายามสองสามปากแต่ถ้าเขาไม่ฟังสองสามปากเพื่อเพื่อจะกลับใจแล้วก็ไปหาคริสตจักรเพื่อคริสตจักรตักเตือนเขาและเมื่อถ้าเขากลับใจเราจะได้พี่น้องคืนมาไม่ใช่กำจัดเขาออกไปเพราะสิ่งเหล่านั้นอยู่บนพื้นฐานแห่งความรักของพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ